สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ที่เราจะมาสำรวจมุมมองใหม่ๆ ทางเศรษฐกิจและการลงทุนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีแนวคิดที่น่าสนใจมาก จากบทความของ Money Atlas คือเขาตั้งคำถามว่า ถ้าต้องเลือกหุ้นแค่ตัวเดียวเนี่ยเอ่อคำถามแรกอาจจะไม่ใช่เรื่องงบการเงินเลย
อืม แล้วคำถามคืออะไรเหรอคะ
คำถามคือ เรากำลังโคจรอยู่ในจักรวาลของใครครับ น่าสนใจไหมครับ
โห เปิดมาแบบนี้น่าสนใจมากค่ะ มันหมายความว่ายังไงคะ จักรวาลของใคร
คือบทความนี้เขาเสนอแนวคิดแรงโน้มถ่วงของพฤติกรรมนะครับ เป็นวิธีมองการลงทุนแบบใหม่เลย
แรงโน้มถ่วงของพฤติกรรม ฟังดูซับซ้อนนะคะ มันคืออะไรคะ
อธิบายง่าย ๆ ก็คือ เขาชวนให้มองข้ามพวกตัวเลขในงบดุลไปก่อน แล้วมาดูว่าเอ่อบริษัทไหนมีพลังดึงดูดพฤติกรรมคนได้มากกว่ากัน
อ๋อ หมายถึงพลังที่ทำให้คนใช้สินค้าหรือบริการของเขาซ้ำๆ โดยไม่รู้ตัวงั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นพลังที่มองไม่เห็น แต่บทความเชื่อว่ามันอาจจะสำคัญกว่ามูลค่าตลาดในระยะยาวด้วยซ้ำ
ค่ะ แล้วเขามีคำอธิบายเพิ่มเติมไหมคะว่าพลังนี้มันทำงานยังไง
มีครับ มีการเปรียบเทียบที่ผมว่าน่าทึ่งมาก คือเขาโยงกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของ Einstein เลยนะครับ
โอ้โห ไปถึง Einstein เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆ เนี่ย ก็เหมือนกับมวลขนาดใหญ่ในทางฟิสิกส์ ที่มันไม่ได้มีแค่น้ำหนัก แต่มันบิดเบือนกาลอวกาศได้
แล้วกาลอวกาศในที่นี้คืออะไรคะ
ก็คือพื้นที่พฤติกรรมของผู้คนเนี่ยแหละครับ แบรนด์ที่มีมวลมากพอจะสร้างแรงดึงดูด ดึงให้คนเนี่ยไหลเข้าไปหามันโดยไม่รู้ตัว เหมือนดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ เหมือนเราถูกดึงเข้าไปอยู่ในวงโคจรของแบรนด์นั้นๆ ผ่านพฤติกรรมของเราเอง
ใช่เลยครับ และตัวอย่างที่เขายกมาเปรียบเทียบระหว่าง Apple กับ Google นี่ทำให้ชัดขึ้นไปอีก
ค่ะ อันนี้น่าสนใจเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่า Apple นี่ทรงอิทธิพลมาก เพราะเราเห็น iPhone iPad อะไรพวกนี้ตลอดจับต้องได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูมีอิทธิพลสูงมาก
แต่ถ้ามองในมุมแรงโน้มถ่วงทางพฤติกรรมเนี่ย บทความชี้ว่าเราอาจจะตกอยู่ในสนามพลังของ Google มากกว่าเยอะเลย
อ๋อ เพราะว่าเราใช้ Google Search Maps Gmail YouTube แทบจะตลอดเวลา
ถูกต้องครับ คือมันเกิดขึ้นบ่อยกว่าการซื้อ iPhone นานๆ ครั้ง กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ
จริงด้วยค่ะ มันกลายเป็นความเคยชินไปแล้วจริง
นั่นแหละครับ คือพลังที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อครั้งเดียว แต่อยู่ที่บริการหรือแพลตฟอร์มที่เราเข้าไปอาศัยอยู่ในนั้นซ้ำๆ
ๆเป็นกลายเป็นสิ่งที่บทความเรียกว่า แรงเฉื่อยทางพฤติกรรมสินะคะ
ใช่ครับ และมันทรงพลังมากเพราะเราทำไปตามความเคยชินไม่ต้องตัดสินใจใหม่ แต่ทีนี้เอ่อมันมีคำถามนิดนึงครับ
ค่ะ
คือแนวคิดนี้มันต่างจากเรื่องแบรนด์แข็งแกร่งหรือความภักดีต่อแบรนด์แบบเดิมๆแค่ไหนครับ หรือว่าเป็นแค่การใช้คำใหม่ให้ดูซับซ้อนขึ้น
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือจริง ๆ แล้วบทความพยายามจะชี้ให้เห็นความต่างที่ลึกกว่านั้นนะคะ แบรนด์แข็งแกร่งอาจจะทำให้เราตัดสินใจเลือกซื้อณจุดขายแต่แรงโน้มถ่วงทางพฤติกรรมเนี่ย
ครับ
มันคือการที่แบรนด์นั้นกลายเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานในชีวิตประจำวันไปแล้วค่ะ
โครงสร้างพื้นฐาน
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ความภักดีที่เราต้องคอยคิดหรือต้องคอยกระตุ้น แต่มันเป็นเหมือนสภาพแวดล้อมที่เราดำรงอยู่ข้างใน เหมือนอากาศที่เราหายใจเข้าไปโดยไม่รู้ตัว มันฝังลึกกว่าแค่ความชอบหรือความเชื่อมั่นในแบรนด์นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนมุมมองเลยจากเดิมที่ถามว่าบริษัทนี้ดีไหม งบดีไหม ไปเป็นการถามว่าทุกวันนี้สนามพลังของใครที่เราใช้ชีวิตอยู่ข้างใน โดยแทบไม่เคยสังเกตเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะตามแนวคิดนี้หุ้นที่จะไปได้ดีในระยะยาวมาก ๆ คือหุ้นที่สามารถสร้างตัวเองให้กลายเป็นเหมือนมิติ หรือระบบนิเวศที่คนต้องพึ่งพิงในการใช้ชีวิตไปแล้ว
น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ดังนั้นการวิเคราะห์ในมุมของ Money Atlas เนี่ยเขาเลยเน้นการฟังเสียงของพฤติกรรมเป็นหลักเลย สังเกตว่าคนใช้เวลาอยู่กับอะไร ผูกพันกับอะไรในระดับจิตใต้สำนึก
เหมือนมองหาทิศทางที่พฤติกรรมโดยรวมกำลังไหลไป
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเขามองว่ามันอาจจะสะท้อนภาพอนาคตได้ดีกว่าการดูแค่ตัวเลขในอดีตนะคะ
ทำให้การเลือกหุ้นมันไม่ใช่แค่การเลือกบริษัทแล้วสิครับ แต่มันเหมือนการเดิมพันว่าจักรวาลของใครกำลังขยายตัว แล้วก็มีแรงดึงดูดคนเข้าไปได้มากกว่ากันในระยะยาว
ใช่เลยค่ะ แก่นของมันคือการมองให้ทะลุตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการ ไปให้ถึงโครงสร้างพฤติกรรมที่มันกำลังสร้างขึ้นมา
อืม
คำถามสุดท้ายที่บทความทิ้งไว้ก็เลยสำคัญมาก ไม่ใช่หุ้นตัวไหนดีที่สุด
แต่เป็น
แต่เป็นคำถามเชิงกลยุทธ์ที่ว่า แรงโน้มถ่วงของยุคสมัยกำลังนำพาผู้คนไหลเข้าไปสู่อ้อมคอแขนของใคร
โห ลึกซึ้งมากครับ
ค่ะ การพยายามตอบคำถามนี้ต่างหากที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการลงทุนที่มองเห็นภาพใหญ่แล้วก็เข้าใจแก่นแท้ของมันมากขึ้น
เป็นมุมมองที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆครับ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อนะครับว่า นอกจากยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีที่เราเห็นชัดๆ อย่าง Google หรือ Apple เนี่ย
ค่ะ
มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่ากำลังมีแรงโน้มถ่วงอื่น ๆ ที่มันก่อตัวขึ้นเงียบ ๆ ในพฤติกรรมด้านอื่น ที่เราอาจจะยังมองข้ามไปในวันนี้
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก และน่าจะชวนให้ผู้ฟังลองกลับไปสังเกตพฤติกรรมรอบๆตัวดูนะคะ ว่ามีอะไรที่กำลังดึงดูดเราเข้าไปโดยไม่รู้ตัวอีกบ้าง
ครับ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราได้นำไปขบคิดต่อยอดกันได้ดีทีเดียวสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับมุมมองดีๆ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ